2เอ้ยหนึ่งเริ่มจับเวลาเลยจับเวลาเลยค่ะ ดึงเลย ดึงสติกเกอร์เลย ดึงสติกเกอร์เลยค่ะ ดึงสติกเกอร์แล้วเก็บไว้ที่ตัวเองก่อนได้เลยนะคะ1 นาทีนะคะ ตอนนี้จับเวลาแล้วค่ะ จะได้หัวใจทั้งหมด กี่ดวง เฮ้ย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 กี่ดวง กี่ดวง กี่ดวง ไหนเอ่ยไหน 48 วินาทีค่ะ อยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ตรงไหนอะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย มีไหมมีไหม ช่วยได้ไหมเนี่ย ช่วยได้ไหม บอกใบ้หน่อยแล้ว บอกช่วยหน่อย ตรงไหน ตรงไหน อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเอ้ย มีไหมมีไหมเฮ้ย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  ข้างขวา ข้างขวา เสื้อ เสื้อ เสื้อข้างขวา 18 วินาทีค่ะ เสื้อ เสื้อ เออเออ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก 13 วินาทีค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลา โอ้โห